ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 ฮานอย ของมาดามยู
วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 3 เจาะ 90 96 เน้น 91 97 เจาะ 30 36 เน้น 31 37 ชุด 3 ตัว 893 แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน 37 934
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ